ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เขาบอกว่านะคะคู่นี้คงเป็นบุพเพสันนิวาสให้มาพบกันเพราะว่าเขามี ไอ จี สื่อรักนะคะ ระหว่างพี่น็อตกับแฟนเขานะคะ ถามเลยดีกว่ากิมไม่อยากมโนเองเอางี้ ขอต้อนรับนะคะ คุณแจนค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คุณ
ค่ะ
ค่ะ
แจนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือคุณแจนหวานใจตัวจริงของคุณน็อตวรฤทธิ์
ใช
นี่่ไม่
อื มสวยอ่ะ
สวยไหม
ดูผู้ดีดูงามแบบต่างจากน็อตมากเลยอ่ะ
จับมือทีนึง
เอาเอาเอา เออเออแจ็คคะ
เออ
อะไร
ทำไมอ่ะ
ขี้กากขี้มือกับ
จับทำไม
เฮ้ย
เบาหวาน
พี่สาวไม่ได้คิดอะไร
แจ็ค
แต่ว่าแต่ว่า เอ้ยพี่น็อต
คุณน็อตอยู่ไหนอ่ะ
จับแน่นไปนะ
พี่น็อต มันแน่นแล้วนะ
คุณน็อต
พี่น็อต
พี่น็อตมารายการก็นี่ไงผมจับแฟนพี่อยู่เนี่ย
เอ้ย
ออกจากรายการแล้วเจอกัน
เออเดี๋ยวออกจากรายการแล้วเจอกัน
โอ้โห หึง
พี่น็อตบอกเออ
ขอ แล้วพี่น็อตไม่เข้ามาในรายการอ่ะฮะ
เออ
เออ
เพราะว่าอะไร
ไม่อยากเจอแจ็คหรือเปล่า
พี่น็อต
มานี่หน่อย มานี่หน่อย
เขามาดูแล
มานี่หน่อย
เข้ามาหน่อยดิ
เขามาดูแล
มาหน่อยนึง
เออ
นิดเดียวคุยนิดเดียว
นี่รายการสดนะช่วยทักทายหน่อย
รายการสด
เวลาคุณมีน้อยรีบๆทำงานคุณรีบเสร็จไป
ไม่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 เจอกันเจอกันได้ไงเจอกันได้ไง
น็อต
นี่ไงก็เจอที่นี่แหละไปไป
เอ๊ะเออเออเออพี่
ทำงานเร็วๆรีบทำ
เข้ามา
อายพี่อาย
โอ้อายวะอายอ่ะ
อายนี่
แต่เมื่อกี้ไฟตกพี่น็อตนะแต่ก็ยังดำอยู่ใช่ไหม
เอาถามพี่แจนดีกว่า
ทำไมทำไมเออทำไมสื่อบางสำนักเขาเขาลงผิดนะครับ
คุณเอ่อ สงสัยเขาเข้าใจผิดอะค่ะเพราะว่าเราวันนั้นเราใส่เสื้อเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อเหมือนกับกับกับภรรยาคุณกิฟต์
ใช่เหมือนกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งใช่ค่ะ
อืมแล้วเขาไปวงผิด
อ๋อแต่ว่า
ใช่ไปวงผิดคนอะไรอย่าง
คน
แล้วพี่
งี้
ว่าว่าคนนี้คือแฟนคุณน็อต
แจนอยู่ในรูปนั้นด้วยไหม
อยู่ค่ะจะอยู่ในรูปด้วย
ก็คือวงวงภรรยาคุณกิฟต์
เนาะ
ใช
ว่าเป็นแฟนคุณน็อต
่ ใช
อ๋อ
ซึ่งคุณกิฟต์ก็งงไหมว่าอยู่ดีๆทำไม
่ ใช่พี่กิฟก็แบบฮาเฮ้ยงงแบบ
<laughs> ภรรยาเราไปเป็นแฟนเพื่อน
ใช่ค่ะก็งงอยู่
อืม
แต่เจอ
อ๋อ
ค่ะ
กันนี่คืออินสตาแกรมสื่อรักเลยใช่ไหมพี่
มันไม่เชิงสื่อรักค่ะ
ยังไงคะเล่าสิคะพี่แจน
ก็คือก็คือแบบแจนไปที่ร้านกาแฟแล้วแจนก็เจอพี่น็อตเงี้
ครับ
ค่ะ
ยค่ะแล้วด้วยความที่เราแบบชื่นชอบอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแอบถ่ายเขา
อือ
พอแอบ
อืม
หือ
ถ่ายเสร็จคือตอนนี้ก็เล่นใหม่ๆฉันก็เลยลองแท็กดูแท็กเขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาพอดีพี่เขาเห็นพี่เขาก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ตื่นเต้นนะ
อืม เออหยอดหยอด
อาย
อุ้ย
กับ
นะ
ตอบ
ลายลาย
ตอบทุกคน
เออลาย ลายลาย
ก็ตอนนั้นเขาโสด
รอเล่นละพ่อ
เอ อ
แล้วแล้วยังไงต่อ
โสดทั้งคู่
แล้วแล้วพอพอเขาตอบมาดีใจแล้วยังไงต่อคะ
ก็ก็ไม่ก็ปกติค่ะก็ไม่อะไรแต่ว่าเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยเราก็จะชอบโพสต์นู่นเออเราเราเจออะไรแล้วก็โพสต์แล้วพอดีพี่เขาก็แบบ
ค่ะ
เออจันโพสต์ใช่เขามาเมนว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยของนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่าง
เข้ามาคอมเมนต์
อือหือ
เงี้ยเอออย่าง
ไม่เพราะว่าพี่แจนเนี่ยเขาเป็นแอร์โฮสเตสไง
ใช่
ใช่
เขาก็เลยจะเดิน
ใช่
จะเดินทางบ่อย
ทางบ่อย
ค่ะ
แล้วล่าสุด
อืม
แล้วยังไงแล้วแล้วแล้วทำไมถึงแบบมามาคบกันได้
ครับ
จุดที่แบบมันคลิกกันอะ
เออ
จุดที่คลิกกันก็คือตอนก็คงแบบต่างคนต่างเอ่อ เอาพูดง่ายๆโสดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เนาะ
อือหือ
ก็ได้คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
อืม
เลยได้แบบว่าได้มีโอกาสได้ศึกษาดูกันเงี้ย
นานหรือยังอะคะคบกันนานหรือยัง
อืม
นานแล้วก็นานแล้วค่ะประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะปีกว่า
ประมาณ เกือบสองปี
สองปีแล้วเหรอ
สอง
โอ้ย
เขาคบตอนเขาคบเขาเอายาดมคิงคองมาให้เราไหม
กอริลล่า
เออ
กอริลล
กอริลล่า
กอริลล่า
า
โทษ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 ขอโทษขอโทษ
ฉันต้องคอยแก้ให้ไหมน็อตฉันต้องคอยแก้ให้น้อง
ขอโทษขอโทษ
แล้วก็
ตลอด
กอริลล่านะ
เฮ้ยแต่ยาดมเขาอะดีนะ
กอริลล่า
โ
คุณ
จริง
ถขาย
เพราะของเขาเปิดได้แล้วทานู่นทานี่ทานั่นแล้วก็นั่นอะแล้วก็แค่นั้น
อืม
ไม่มีกลิ่นเหรอไม่มีกลิ่นด้วยเหรอ
เอ้ยกินดี
เดี๋ยว
อ๋อ
พริกเขาปลูกเอง
แล้วแล้วแล้วใกล้มีข่าวดีหรือยังคะ
ก็อืมเดี๋ยว มันมันยังยังศึกษากันดู
ไม่ตอนนี้
ศึกษากัน
ค่ะก็
ศึกษา
อยู่
เออ
แล้วเขาก็ต้องทำเป็นแอร์โฮสเตสไปด้วยทำธุรกิจเส่ริมด้วยเขาต้อง
ใช
ใช
ดูแลเกี่ยวกับ่ธุรกิจตรงนี้ก่อน
เอาแล้วเห็นคุณน็อตสร้างบ้านสร้างบ้านอันนี้ไม่ใช่เรือนหอเหรอน่าจะเป็นเรือนหอเปล่า
ไม่ เขาบ้านของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ยังเป็น ใช่เป็นบ้านพี่เขาอยู่อยู่แล้วอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าเพราะว่าพี่เขาเนี่ยทำงานเก่งอะไรเองเดี๋ยวเขาต้อง
อืม
อืม
ต้องสร้างใหม่อยู่แล้วเขาเป็นแอร์โฮสเตสด้วยแล้วก็มีธุรกิจด้วยใช่ไหมคะตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ คือทำหลายอย่างค่ะแต่ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นขายอ่าตัววีว่าค่ะ
นี
อืม
อ่าตัวนี้
่
เป็นอะไรอะครับ
เลย
พวกเราคุ้นเคยมากกับวีว่า
เป็นผลิตภัณฑ์อะไร
เป็นวิตามินค่ะเป็นวิตามินตัวหนึ่งที่อ่ารวมรวมอ่าสารต้านอนุมูลอิสระพวกสเต็มเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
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 ครับ
นี่วีว่า
ทานแล้วเห็นผลยังไงบ้างกับสุขภาพของเรา
สำหรับแจนเองนะคะคือแจนลองเองก่อนคือแจนจะเป็นเดินทางบ่อยเป็นแอร์ใช่ไหมคะแจนก็จะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
การอ่าอ่านอนหลับคือจะนอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่มนอนหลับไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะแต่พอจะได้ตัวนี้เสร็จจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราตื่นมาเรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ทำงานเอ่อเวลาหลับเราหลับลึกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหลับเป็นเวลาขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือ
ค่ะ
เพราะเขากิ๊บเคยได้ยินเขาบอกว่าคนเวลาเป็นแอร์โฮสเตสหรือ
หือ
ครับ
เออ
สจ๊วตเนี่ยเขาพักผ่อนไม่เพียงพอแล้ว
ใช
ใช่
ก็บินบ่อยบางทีมัน
่ ใช
อืม
จะทำให้ร่างกายอ่ะอ่อนแอบ้าง
่
อือหือ
แก่เร็วบ้าง
ใช
อืม
อะไรบ้างเขาก็เลยบอกว่า
่ใช่
วีว่าช่วยพี่ได้เลย
ตัวเนี้ยดีช่วย
ใช่ช่วย
ถูกไหมฮะ
ฟื้นฟ
ด้วยค่ะพอเราทานเสร็จคนเขาก็เห็นใช่ไหมเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบขาวขึ้นทำไม
ู
เออ
ใสขึ้นเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราผิวผิวไม่ดีเลย
อืม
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 พอเราทานตัวนี้ไปแล้วคือคนเขาก็ทัก
ค่ะ
เพราะแบบคือเขาอย่างเพื่อนเพื่อนก็ทักเลยเพื่อนเราจะเห็นเราใกล้
ค่ะ
อืม
ที่สุดเนี่ยเขาก็ทักเรา
นี่ไงดูผ่องมากเลย
คือมันเป็นมันเป็นสเต็มเซลล์ไงคุณมันคือ
อ๋อเหรอ
นี่ไง
อ่ะให้แจ็คทานให้ดูว่าทำยังไง
แบบฉีกซองครับคุณ
ทานยังไง
ง่ายง่าย
ผู้ชม
ทานยังไง
ฉีก
ทาน
ใช่
ซอง
ง่ายมากคุณผู้ชม
ง่ายๆมาก
ใต้ลิ้น
อมไว้ใต้ลิ้น
วันนี้นอนน้อยด้วยที่ผ่านมา
ใช
อ่ะ
เดี๋ยว่คุณดู
แลบลิ้นอ่ะอมไว้ใต้ลิ้นแค่นั้นเอง
อย่าซูมเยอะเดี๋ยวฟันทุเรศ
ใช่
<laughs> ไม่เขากำลังจะทำฟันอยู่ไม่เป็นไรนี่แค่นี้อมไว้ใต้ลิ้น
เอาไว้ใต้ลิ้นแล้วก็
ใช
ใช่แล้วมันก็จะ
เขาก็จะ
่ใช
ทำงานอย่าง
่เขา
ละลาย
นี้
ก็จะดูดซึมใต้ลิ้น
ไปเอง
ใช
ค่ะ
่
อืม
คือแล้วมันพกง่ายฉันพกไป
ค่ะ
ค่ะ
บินด้วยแบบง่ายสะดวกมากเลย
อืม
อืมอืม
ค่ะ
ส่วนมากต้องทานเวลาไหนอะครับ
ถ้าเกิดให้ดีตอนก่อนนอนค่ะจะทานตอนก่อน
ก่อนนอน
อืม
นอน
อ๋อแล้วตื่นมาเราก็สดใส
อืม
ใช่ตื่นมาเราจะรู้สึก
สดชื่น
ไม่พี่เอกกี้เพราะว่ามันจะทำให้เราอะหลับ
สดชื่นค่ะ
อืม
ลึกหลับสบายไงพ่อเราเราหลับลึกหลับสบายมันก็จะ
ใช
refresh คิดออกมา
เดี๋ยวไม่เชื่อ
ใช
จัด
อ่ะ
่
เดี๋ยวไม่เชื่ออ่ะอีกทีนี้
อาปากลองดู
ขอขอคนละ
ลอง
ใต้ลิ้น
ซองกับที่เธอทานได้ไหมฮะ
ไปแล้ว
คนละซองแล้วคนละ
นะคนละซอง
อ่ะไป
ซอง
เดี๋ยวก่อนฉันขอดูก่อน
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เอออร่อยค่ะอร่อย
จริงๆอ่ะใต้ลิ้น
ฉัน
ใต้
แลบ
ค่ะ
ทำเองได้ไหม
ลิ้น
ลิ้นใต้ลิ้นใต้ลิ้นใต้
ฉันกลัว
ไม่
ลิ้น
นิ้วลอยเยอะตีนเตินเต็ม
ต้องกลัวอร่อยอร่อยแลบลิ้น
อร่อยรสชาติอร่อยเลย
เออ
ทานง่ายค่ะ
แค่นั้นเองพี่กี้คืนนี้หลับ
รสผลไม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ต้อ้งตื่นไงพรุ่งนี้วันเสาร์
เป็นไง บอกคุณน็อต
ที่พี่กี้ยังไม่หลับ
ยัง
ยังยังยังใจเย็น
ไม่
หลับได้ไง
ไม่ใช่ยานอนหลับค่ะ
ยังยังอย่า
โอ๊ยตายแล้วมีแรงขึ้นมาเลยอะ
โอ้ย
ใจเย็นค่ะ
อมอีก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 
คุณเอกเอ้ย
อมไว้ใต้ลิ้นเอออ่าให้แจ็ค
แล้วแล้วคุณจานแล้วหลังจากที่เราเป็นตัวแทนแล้ว
เฮ้ยอร่อย
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
อืมอืม
ดีนะคะ
เออ
อือหือ
feedback กลับมาดีมากเลยค่ะว่าลูกค้าเขาก็แบบเอ้ยพอได้เขาได้ลองทานแล้วเขารู้สึกว่าเออเออเขารู้สึกว่าร่างกายเขาเกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ม
อืม
คือจริงๆกิฟว่านะมีหลายคนที่อยากจะทำธุรกิจนี้
ครับ
ค่ะ
พี่แจนช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือ เริ่มง่ายๆเลยนะคะ ตัว วีว่า นี่คือเราสามารถติดต่อเข้าไปที่ของบริษัทได้โดยตรง หรือว่าถ้าเกิดใครเอ่ออยากได้คำแนะนำแจนก็สามารถแนะนำให้ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดพี่แจง
คือคือตอนนี้สามารถที่จะเป็นตัวแทนได้ใช่ไหมฮะคือ
ได้
ได้ค่ะ
รับสมัครตัวแทนด้วย
ค่ะ
ด้วยค่ะ
ติดต่อที่ไหนอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม อ่ะ นี่เดี๋ยวกิ๊บบอกสำหรับคนที่อยากสวยนะ
อืม
แล้วก็มีธุรกิจทำแบบนี้นะคะ
ครับ
เหมือนพี่แจนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ กิ๊บย้ำอีกทีนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ หรือว่า ไลน์ ได้ ไลน์ ไอ ดี นะคะมี
ได้
สาม ช่องทางเลย
ครับ
วีว่าไทยหนึ่ง วีว่าไทยสอง วีว่าไทยสาม แล้วก็เว็บไซต์นะคะ
อือหือ
ดับเบิลยู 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 ดอท วีว่าไทยแลนด์ นะคะ ดอท คอม ค่ะ นี่ฟังไม่ทัน capture
ถ่ายรูปไว้เลย
ถ่ายรูป
เออ
แม่ชีวิตคุณแจงนี่ดีจริงความรักก็ดีธุรกิจก็ดี
ไว้อยู่ เออ
อืม
โอ้โห
โอ๊ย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 
เล่นใหญ่ไปไหม
เป็นไงเป็นไง
โอ๊ย
เนี่ยพอ
เป็นไง
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยพอกินวีว่าแล้วมีพลังขึ้น
เป็นไง
ใช่
มา
เออเออ
ถูกเลย
เป็นไงเล่นให้
เออ
feedback เป็นไง feedback เป็นไงฮะ
ด
feedback ดี
ี
อืม
ค่ะลูกค้า
ไม่
repeat ซื้อต่อเนื่องเลย
แล้วแล้วพี่แจนทานบ่อยไหมคะ ทานทุกวันไหม
ทานจันทานทุกวันค่ะ
อืมอืมวันหนึ่งทานยังไงคะ ซองหนึ่งหรือยัง
ซองหนึ่งจะทานซองหนึ่ง
ซองหนึ่งก่อนนอน
ซองหนึ่งก่อน
ใช่แต่
ค่ะ
นอน
ช่วงแรกๆจะก็ทานสองซอง
อืมอืม
ให้เห็นผลเร็วนะคะแต่ว่าหลังๆก็ทานซองเดียวค่ะ
อืม แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อืม
ไม่มีนะคะเอ่อเอ่อถ้าเกิดจะมีเอฟเฟกต์นี้ต้องบอกนิดนึงว่าช่วยเขา
อืม
จริง
ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยถ้ามีปัญหา
อ๋อ
อือหือ
อุ้ยผู้หญิงมีปัญหาเรื่องนี้
เออจริง
ใช่เพราะว่า
เยอะ
ไม่อย่างคุณแจนเป็นแอร์โฮสเตสด้วยเอาเวลาที่ไหนมาขายวีว่าเออ
จริง คือ
แบ่งเวลายังไง
พอเอ่อเวลาจะถ้าเกิดจะจะจะทำคือพูดง่ายคือจะทุกช่วงเวลาค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเหมือน non-stop อะค่ะ เพราะว่าจันถ้าเกิดจะไม่ได้จะช่วงแค่ช่วงตอนบินที่จะจะไม่ได้คุยกับ
อ่า อ่า
ใช่
ลูกค้า
อืม
อืม
แต่ว่าพอ land ปุ๊บ
อืม
อย่างแรกเลยเช็คไลน์คุยตอบเลย ถ้าเกิดมีออเดอร์มา
อืม ก็บอกว่าเลยว่ารับไลน์
อ๋อตอบได้เลย
ได้
ไม่ทัน Lucky in game and lucky in love อยู่
ใช่
เอ
สุดยอดสุดยอด
อ
ฝากอะไรถึงธุรกิจตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือคือจันอยากให้ทุกคนลองเริ่มนะคะ คือจะเป็นอะไรก็ตามคือเราต้องลองอย่างแจนตัวตัวแจนเองเนี่ยคือจะลองเองทุกอย่าง
อืม
แล้วเราก็จะสามารถพูดอธิบายให้คนอื่นได้คนเขาก็จะเกิดความเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
นะ
แต่ต้องบอกเลยว่าพี่แจนหน้าใสมาก
จริง
ใส่จริง
อืมถ้าคนมาเจอ
ผิว
ใส่
นี่ไง
ขอบคุณค่
มาก
ผิวเขาเปล่ง
สวยเด็ก
ะ
ปลั่งนะจริงๆนะเออ
มาก เออ ไม่น่าล่ะพี่น็อตของเรา
เอาให้คุณน็อต
พี่น็อตของเราถึงได้
เอาให้คุณน็อตทานเยอะๆเนอะ
เออ
ค่ะ
เออ
ให้วัน
ไม่
เออ
ละกล่องเลยค่ะ
คุณน็อตเอาทำไปเล่นก็ข่าวขึ้นนะ
เออ
เออ
ตอนนั้นเจอไหม
เขาดูดีขึ้นนะเขาหล่อขึ้นเอ
ช่วงช่วงที่ดำก็ขาวอืม
อเขาแต่งตัวเหมือน messenger มาวันนี้เขาแต่งตัวเหมือน messenger มาเออ
เขามาคุมเขามาคุม
เออ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่แจนนะคะที่มา
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
แชร์
คะ
นะคะ
เรื่องดีๆให้
ขอบคุณ
คุณแจ
เราฟัง
ค่ะ
ขอบคุณมากพี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอให้ทั้งรักทั้งธุรกิจนี่รุ่งเรือง
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ขอบคุณค่
รวยรวยรวยร
รุ่งเรือง
ะ
วย
เออเออ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย